ทางที่อะไร ใครเขาปั่นจักรยานกัน มันไม่สนุกอ่ะ มันเหนื่อยเกิน
ส้มปั่นจักรยานเป็นแล้วโว้ย ชี้ซ้ายชี้ซ้ายชี้ซ้าย
เรียบร้อย
On the outside looking in, I really wasn't sure what I was getting.
Morning พี่ต่อ
เมื่อกี้หลังกล้องอย่างเหนื่อย
Morning
อันเลิศจังวะ หลังกล้อง
ไปฮะทุกคนเช้าวันนี้เราเดินไปชม viewpoint กัน ที่มีชื่อว่าผากระต่ายนะครับ เราขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นวิวทั้งเมือง ยมราชเลย แล้ววันนี้ส้มบอกว่าไม่ไปขอพักขาก่อนให้นางพักเก็บแรงไว้ปั่นจักรยานแล้วกันผมจะได้ไม่ต้องดันหลังเยอะนะ
โลเดียว
อุ้ยพี่ต่อดูสดชื่นนะฮะเช้านี้เราจะไปตรงไหนกันครับพี่ต่อ
ไป ยอดเขากระต่ายครับสูง 7,240 เมตร
โอ้ยเฮียเอเวอเรสต์แล้วมั้งอันนั้นอ่ะ นู่นนู่นนู่นทุกคนมันคือบนนู้น
ใช่
อุ้ยกำลังเขียวๆเลยอ่ะ
เดินขึ้นไปราวๆ15 นาทีจากข้อมูล ที่ได้มา
15 นาทีนี่คือเขาวิ่งนะ
15จะมีเอ้ยชุย15 นาทีแมว
มงเฮียอะไรครับเนี่ยอยากได้ข้อมูลไปช่องนู้นนะฮะแบงเกอร์นี่
ไม่มี
เอา
ไม่15 นาทีจริงๆอ่านมาแล้ว
โอเคโอเค
เป็น ดูเมืองที่นี่เห็นแม่น้ำเห็น lake เห็นหมู่บ้าน
โอเค
ไหนนะกูเล่าข้อมูลดีๆให้ช่องพวกมึงฟัง
แล้วพอช่องตัวเอง
พูดเรื่องเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์เอาไปไว้
ยังไงนะฮะไม่ให้ขึ้นแล้วเหรอ
แม่เขาจะไม่ให้ขึ้นแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะฝนตกแล้วเขาจะอ่อน แล้วเขาจะปิดไว้
เรามาเที่ยวฤดูเฮียอะไรเนี่ย ปิดหมดทุกที่
กูน่าจะเหมือนมาแข่งปั่นจักรยานอะ ไม่ได้เที่ยวเฮียอะไรปั่นจักรยานถ่ายรูป
ขอบใจไอ้ bye bye
โอเค
โอเค
ดีนะกูไม่อัดถ่ายไม่ต้องเล่าเรื่องนี้
ไอ้เหี้ย เขาปิดช่วงนี้คือมันเป็นฤดูฝน ฤดูฝนเนี่ยคือเหมือนที่เนี่ยน้ำแม่งก็หลากทั้งข้างบนมันก็ลื่น ก็เลยปิดหมดทุกที่เลยแล้วไฮไลท์ของที่นี่คืออะไรน้ำตกภูผาต้องมาแบบปลายฝนต้นหนาวหรือแล้งๆอ่ะ
แล้วเมื่อวานก็ ที่จะไปเที่ยวนะ 3-4 ที่นะน้ำล้นหมดเลย ที่อะไรเนี่ย ว่าน้ำตกนะวันนี้น้ำตกเขื่อนแตกอ่ะ ดีถนนไม่ขาดไอ้สัตว์
สวัสดีเช้าวันที่ 3 เริ่มต้นวันด้วยความชิบหายของฤดูฝนครับที่เที่ยวปิด <laughs> ประหนึ่งว่ามาปั่นจักรยานเก็บระยะยังไงอย่างนั้นไหนๆที่เที่ยวก็ปิดแล้วเราก็กลับไปจัดของแพ็คกระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางกันต่อครับเส้นทางวันนี้มีเรื่องดีๆรอเราอยู่ก็คือรถ10ล้อจะน้อยลงครับทุกคนเพราะว่าเราจะผ่าน3แยกที่รถ10ล้อส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยวไปทางขวาเพื่อเดินทางไปสู่เวียดนามครับส่วนเราเลี้ยวซ้ายขึ้นทางทิศเหนือเส้นทางก็คงจะชิลขึ้นไม่เครียดเหมือน2วันแรกที่ผ่านมา
วันนี้เป็นวันที่3แล้ว ตอนนี้เรากำลังออกจากที่พักกัน คุณบอสยกจักรยานลงมาจากชั้น2เหงื่อท่วมซอก ลงมาเสร็จโซ่หลุดอีก น่าสงสารจริงแฟนฉัน โอ้ my god มันแฉะ โอเคตอนนี้เรากำลังจะไปที่จุดนัดพบคนอื่นๆแล้วค่ะ เดี๋ยวถึงแล้วยังไง ไปดูกัน
โอเค
ไปไหนกันครับพี่
กำลังจะไปพม่าครับ
พี่มาผิดทางแล้วพี่
ทางนี้ไปพม่าป่ะครับ
พี่มาผิดทางแล้วพี่ไปเวียดนาม
เอาเหรอ
บ้านตรงนี้ Google Map
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นของจริงทำไงวะ
พี่เที่ยวออกเข้าไทยมาครับพี่
เหมือนตอนนั้นน่ะที่เราไปสุโขทัยแล้วเราไปผิดทางอ่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะจำไม่ได้ประสบการณ์ผิดทางกับมึงเยอะเลย
ก็ผิดที่คบกันมากกว่าจริงๆนะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
ที่อะไรนะขับขึ้นไปขอนแก่นแล้วอยู่ดีลงสุราษฎร์อ่ะ
แดกข้าวแล้ว ลองกลับสู่ความเป็นจริงไหม
เออ
มานั่งดูว่า
ได้
ความเป็นจริงมัน
กลับกรุงเทพกี่กิโล ทำไมเราไม่ลงใต้วะ
เที่ยไม่ไปลงใต้เลยวะ
อันนี้เราไปไหนนะน้ำตก
น้ำตก
12 โล
ใช่12 โล
จะเปิดไปก็ไม่รู้ไม่ว่า
เดี๋ยวว่ากัน ชื่อน้ำตกอะไรนะแบงค์ตรงนั้น
สองชูเฮ้ยใช่เหรอ
วันนี้ฉันจะเจอกับอะไร วันนี้ฉันจะเจอกับอะไร เนิน หรือน้ำตกหรือฝนหรือแดด ไปดู ปั่นมาได้ประมาณ5 นาที 10 นาทีได้ บอสแกล้งวัวอีกแล้วโอ๊ยเดี๋ยวมันจะโดนรถชนแบบที่คุยกันเด้อ
วันที่3ส้มเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าตัวเองเข้ากับจักรยานมากขึ้น เริ่มเจอจุดที่บางทีมันทรมานแล้วมันเจอจุดสบายแล้วแบบพักแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย จากตอนแรกแม่งแบบว่าหาจุดพักตัวเองไม่เจอ
จากตอนแรกที่ผมอะบอกส้มว่าส้มขามันต้องตึงนิดนึงเว้ยมันจะมีวิธีการ set size ตัวเองอยู่กับเบาะ คือขาเราต้องตึงประมาณนึงแต่ส้มก็จะติดความรถแม่บ้านอะ ที่แบบเขาชอบปั่นแบบขางองอกันอะ
ไม่เราขึ้นตัวรถไม่เก่ง
อ่าฮะยังไม่รู้จักรถ
ยังแบบเรายังเวลาออกตัวเรายังกระโดดขึ้นไม่ได้อะไร
อ่าฮะแล้ววันนี้กระโดดขึ้นได้แล้วดีขึ้นนะ
เข้าใจ ดีขึ้นเยอะ
รู้สึกเหมือนกับว่าแบบรู้จังหวะตัวเองขึ้นเยอะ ปั่นต่อไป เดี๋ยวก็รู้เรื่องขึ้นเรื่อยๆแหละตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องเกียร์ ไม่เถียงเรื่องเบาะไม่เถียงเรื่องเกียร์ละ
เริ่มรู้แล้วว่า
เริ่มรู้แล้วว่าที่ฉันบอกอ่ะ มันจริง
รู้มันจริงแต่ฉันยังทำไม่ได้ไงตอนนั้นเฉยๆ
อ๋อโอเค
ฉันต้องทรมานก่อน
โอ้ยห้าวด้วย ตอนนี้ห้าวด้วยห้าวด้วย
เอ้ยเด็กซิ่งว่ะ
ไม่อยากจะคิดเลยว่ะ
ทำไมเหรอ
ถึงแล้วแม่งปิด
เหี้ยมากเป็นความคิดที่เหี้ยมาก เอาแล้วครับทางกาเหว ที่รักโป้งขวาโอเคเอ้ยใช้เกียร์เป็นแล้วว่ะ เอ้ย ชี้ซ้าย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 ช่วยชีวิตคุณชี้ซ้ายไป เฮ้ย
ใช้เสียงไว้ก่อน ใช้เสียงนำทางเอามันหยองแหยงอ่ะ ขวา
โป้งขวาโป้งซ้ายโป้งซ้ายทางเลี้ยวเข้ามาน้ำตกโคตรกาเวลนะทุกคนทางลูกลัง เฮ้ยส้มทางนี้เป็นทางที่เราต้องปั่นกลับนะ
อูอีอา อูอีอา
เข็นแล้วจ้า
เนี่ยร่องเนี้ยง่ายเนี่ยร่องเนี้ย เรียบร้อย
ถอดรองเท้าเลย
หิว
เป็นไงจ๊ะ
คนนู้นเลย ขาหมดแรงขาลอย
พวกกูยังต้องพักเลย ก็เลย รอก่อนมันร้อนด้วยไงอยู่ดีแดดแม่งมา
มาไม่มีลมเลยอะ
เผาหลัง
หรือเราจะไปหลบแดดกันสักแป๊บมันจะดีขึ้นไหมไม่
นี่ก็ถึงแล้วจะถึงแล้ว
แล้วเราก็ถึงน้ำตกกับสภาพรองเท้าที่เปลี่ยนไปจ้ะ เฮ้ ถึงแล้ว มีแต่ยูทูบเบอร์ถือกล้อง รอบตัว เฮ้ หาที่ล้างตีนก่อนเมื่อกี้จมหล่มทุกคน ขาเข้ามันจะมีหล่มอยู่หล่มหนึ่งแล้วแบบผมไม่รอดอยู่คนเดียว สภาพ
Always I remember your black dress and how you
ทูโทนมาแล้วจ้ะ โอ้ยโอ้ยมีลมไม่บีบด้วย
แซลมอนว่าย
อยู่ไหนนะ
พาตาโกเนีย
พาตาโกเนีย
ตอนนี้เป็นแบบแซลมอนขึ้นอย่างนี้เลย แต่เราจะลงอย่างนี้ไม่ได้ มันหนาว
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหน
พาตาโกเหนื่อย
I always do that
พ่อครัวของเราคือบังฮาฟิส
พ่อครัวจำเป็น
พ่อครัวจำเป็นผู้แวะตลาดตลอดเวลาเพราะว่า ต้องหาเสบียงนะฮะ
นี่ปลาของเมื่อวานนั่นน่ะ
ไอที่อยู่ในหม้อนะบัง อาหารของเรานี่ครับ นี่กินกับมือแล้วไม่ได้ตอนต้มลงมาจากรถนะ
7เลยเหรอ
ขึ้นยาวๆ7 โลเลยเหรอ
ไม่แน่ใจอันนี้
7 โล
เขาบอกว่าขึ้นถึงทอดเมืองอ่ะ
ขึ้นอย่างเดียวเลย
มีลงบ่
อ๋อมันคงมันเป็นเหมือนที่ราบสูงไหมพี่ต้นเขื่อนใช่ไหม น่าใช่แหละ
เอาไหมไหวไม่ไหว
ก็ถ้าไม่ไหวก็โบก ลองปั่นก่อนถ้าไม่ไหวก็โบกกระบะว่างทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็คือพอออกจากน้ำตกมาทุกคนทางที่เราจะไปเมืองกันนะครับมันต้องผ่านเขาประมาณ7 กิโล เนี่ยเพิ่งออกจากทางกาเวลมา ซึ่งน้ำของพวกเราทุกคนก็เหลือน้อยมาก
น้ำเริ่มเหม็น
เออ โอเคที่พักเราไว้ประมาณ7 โลใช่ไหมบ้าง
ก็พอไปถึงแล้วมันเป็นโซนที่พักเลย
โอเค
ไปเลย ไม่สู้แล้ว รถว่าง รถเขาว่างอ่ะ
ว่างไหมอ่ะ
<laughs>
กูไม่ได้ bye bye กูเรียก
กดที่สุดโอ้ยหยองแหยงไป เธอเขาว่า เขาหมดแรงแล้วอะ โอ้โหเธอ ไม่เอาอะ เธอดูเขาดิเขาออกไปกลางโค้งอะ
อย่าจอดนะ ถ้ารอบขาที่รักจัดอะที่รักชี้ขวาทีนึง ถ้ารอบขาที่รักจัดอะที่รักชี้ขวาทีนึง
มันกดจนไม่กดแล้วไม่มีอะไรขยับจนหมดแล้วเนี่ย
กูบอกว่าชี้ขวา
เนี่ย
ที่รักโคตรโก้งเมื่อกี้
ก็กดแล้วชี้เนี่ยมันขยับไหมหรอ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไม่ได้แล้ว
รอดรอดรอด
ไม่
ไอ้เหี้ย
ทางที่ไหน ใครเขาปั่นจักรยานกัน
เฮ้ยคันนั้นจอดไว้แหละไม่รู้ เออ ตอนนี้อาการเป็นไงที่รัก
ทำไม่ได้
ลองถอดไอ้ที่ปอกคุมตัวออกก่อน
มันไม่ได้ทำให้มีแรงมากขึ้นหรอก
มันจะสดชื่นขึ้น เนี่ยไม่ใช่
มันไม่มี ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ไปปะวะกระบะไหมอ่ะ
ไม่ใช่กระบะ
กระบะไหมนะอ๋อไม่ใช่
เขาแม่งโคตรเหี้ยเลยทุกคน ชันชิบหาย ชันยังกับไม่ใช่ทางอะ ที่รักมาที่รักทำได้ ค่อยๆมา
กูไม่ปั่น
ก็ไม่ได้บอกให้ปั่นให้เดิน
ไม่ปั่นแล้ว
มันแค่3 โลเอง
ให้เขาหันไปดูแล้วเขาจะรู้ว่าฉันโวยวายทำไม หันไปสิ
โอเคโอเค
Oh my God!
ไปดิไปปั่นให้ดูหน่อยมาปั่นให้ดูหน่อย
ถ้าฉันปั่นขึ้นไปได้เธอเดินขึ้นมาไหม
โอ้เธอดันทุลังได้อยู่แล้วแค่นี้เธอทำได้ฉันรู้นิสัย
เอ้าแล้วจะท้าฉันทำไม
ก็เดี๋ยวฉันเดินตามไปไงเธอก็
ถ้าฉันปั่นขึ้นได้เธอต้องเดินตามมานะ
เดินไง
โอเคป่ะอยู่โค้งไม่อันตรายเธอ
ก็เดินดิ
มานะ
เธอปั่นไปด้วยฉันเดิน
ไม่เอาอะเดินเป็นเพื่อนนี่แหละ ไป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 ด้วยกันโอ้ยชันที่หายเลย โอ้ทางเหลือเหี้ยอะไรเนี่ย มันชันได้ขนาดนี้วะ
เหนื่อยมาก โอ้ยรถอะไร เหนื่อยอ่ะดูดิมอไซค์เขายังขึ้นแบบเอื่อยๆเลยขึ้นไม่ไหว
เนาะ ไหวเธอทำได้เธอปิดกั้นตัวเองเลยเธอเข็นมาได้ตั้ง500-600 เมตรแล้วนะ
เออฉันปั่นไม่ได้แต่ฉันเข็นได้แต่ฉันเหนื่อยตอนเนี้ย
ได้ก็พักแล้วเดี๋ยวไปด้วยกัน
ไปด้วย ไปด้วยได้ไหม ไปด้วยได้ไหม
เขาจอดไม่ได้
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
อ๋อของไปเยอะแล้ว
ของเต็มแล้วไปไปไปขึ้นไปอาจจะเจอที่ที่โบกได้ก็ได้ ไป ไปกันลุยๆ
ในที่สุดก็มีคนให้กำลังใจ ในพวกมนุษย์
เขาไม่ได้ให้กำลังใจเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าไปไปไปอ่ะอันตราย ไปไปจากตรงนี้
ไปด้วยได้บอ ขอไปด้วยได้บอ ขอไปด้วยได้บอ
ไปด้วยได้บอ ได้เนี่ยจอดไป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 
เหรอ
ใช่เอ็งเขาจอดเนี่ย
เขาให้เหรอ จอดเหรอ
จอดปะวะ
ไม่รู้ จอดไหม
ไม่จอดจอดปะวะ ไม่จอด อ้าวแล้วเมื่อกี้พูดได้ อย่าให้กูเจอข้างบนนะกูเจาะยางเลย
ไม่มีใครจอดให้เราเลย
เออมันเขา
แล้วเขา ขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์กันเหรอวะ กูยกขึ้นรถ
เอามาใหม่แล้วมาใหม่แล้วเนี่ยอีกคันนึง เฮ้ยจอดแล้ว สบายดีแฟนปั่นไม่ไหวขอติดขึ้นไปข้างบนหน่อย
เป็นบอ
ไปได้ได้ได้
ขอบใจ
<laughs> ขอบใจหลาย
ยกเลยเหรอ
เดี๋ยวฉันเปิดฝาท้ายให้
ไหม ให้เขาหลบไหม
ไอ้เข้าขวาก่อนไหม โอเค
อ๋อขอบใจหลายน้ำตาจะไหลแล้ว
โอเค แป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวยังไม่ครึ่งเลยเหรอคะ
อู้ยังไม่ครึ่งทางเลยเหรอ
ทำไงต่อ
เดี๋ยวฉันยกให้เธอถือก่อน
มีคนช่วยเราแล้ว ขอบใจหลายอ่ะเดี๋ยวขึ้น ถือก่อน
มา
1 2 3อึบมันมีที่ตกด้วยแหละ
ไป
โอเคขอบใจ
<laughs> มีคนยิ้มออก
น้ำตาจะไหลเมื่อกี้จะร้องไห้
อยากร้องจริงเหรอ
จริงมันไม่สนุกอ่ะมันเหนื่อยเกิน มันเหมือนแบบ เข็นเท่าไหร่มันก็ไม่ถึงอ่ะ
เออ
โอ้ย
เออ
เมื่อกี้เปิดถอยมามีจิ้งจกกูแบบไม่กลัวแล้ว แบบไม่กลัวแล้วจิ้งจกอ่ะ เออ เธอให้เขาดูสิว่ามันโค้งขนาดไหนอ่ะเธอ ไม่เห็นอะไรละไม่เห็นเห็นตรง
เดี๋ยวนี่
เพื่อนเธอเขาไปไกลกันจังวะหรือว่าเขาเรียกรถได้แล้ววะ
เออมันปั่นเรื่อยๆ เออว่ะ
มันเรียกรถได้แน่ๆ
หรือว่าไอ้คันอื่นไว้หกล้อนี่อยู่นี่กันอยู่
อ้าว ไม่ไหว
<laughs>
บอกเลย
ไม่ไหวบัง แฟนไม่ไหวแฟนไม่ไหว เอ้ยบังเบียร์บังเบียร์
ไม่ไหว
โอเคไม่ไหวก็คือไม่ไหวแล้วได้รถแล้วได้ลองแล้ว
พยายามแล้ว
I run back to you, and you come back to me. I will run back to you. You can come back to me again.
สวัสดี Day 4 กับท่าแขกลูปครับ นี่คือห้องพักของเราเมื่อคืน กับราคา 150,000 กีบนะ ก็ตีเป็นเงินไทยราวๆ200 กว่าบาท มีแอร์ มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนะทุกคน แล้วก็มีฝน ที่ ตกทั้งวันทั้งคืน ผมเพิ่งซักผ้าเสร็จแล้วก็เอาผ้าไปตาก เอ้ย เมื่อคืน ผมก็ส้มซักผ้ากัน แล้วก็เอาไปตาก แล้วฝนมันก็ตกลงมา <laughs> ผลสรุปก็คือไม่น่าแห้ง โอเค ตอนนี้เป็นเวลา 8:22 นะครับ เราออกไปหาอะไรกินกัน ไปส้ม และนี่คือข้าวกี่ที่เราซื้อมา
แต่เราใส่สับปะรดลงไปด้วย
สับปะรด
อร่อยนะ
ก็จีสับปะรดเหรอ
เปล่าใส่เอง
ใส่เองอร่อยดีลองมิกกัน
เหมือนฮาวาเอียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมอร่อย
ได้เว้ยรสชาติอ่ะ
คนอิตาลีอาจจะบอกว่าเนี่ยฮาวาเอียน
อืม
อร่อยไหม
อืม มันนัวขึ้น
อืม บีบใช่ปะ
ก็ดีนะ
เราไม่มีวิวสวยๆอย่างใครเขาใช่ปะ พี่ต่อ
วิวนี่แหละ ฝนตก
ตกไม่หยุดเลยอะ
ไปก่อนนะจ๊ะชาวแก๊งเจอกันกลางทาง1 2 3ไป ทางลงนี่แหละเจอท่าแขกตอนนี้ปั่นออกมาก่อนนะ ไหลๆมาเรื่อยๆเผื่อ เจอนงเจอเนินจะได้โบกรถไปก่อนเลย ก็ เราออกกันจากที่พักตอน 11:40 นะครับ ปั่นออกมาเมืองต่อไปที่เราจะไปเนี่ยมันจะเป็นเมืองกลางทาง ก่อนถึง ซับสอง หรืออะไรแล้ววะเธอเมืองอีกเมืองชื่อเมืองอะไรนะ อะไรแล้วนะ
อ๋อหลักซาว
เออหลักซาว
หลักซาวหลักซาวสวยมากเลยดูข้างหน้าดิ ต้นไม้ออก
เออ กลางสายฝน
ไม่อยากเหนื่อยมาก
ออกก่อนนี่แหละดีแล้วเดี๋ยวเขาก็ไล่ทัน
ใช่เพราะว่า ฉันช้า
ก็ วันนี้ตัดสินใจออกมาก่อนกันกับส้มสองคนก็เป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกันนะ มันเหมือนเราไม่ต้องกดดันให้ ตามพวกแก๊งทันอ่ะเราก็ไปตามจังหวะของเรากันสองคน ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกดดัน ไหวก็ไหวไม่ไหวก็ชะลอผมก็วนกลับไปดูส้มเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ โอ้ วัวมายืนทำอะไรกันวะเนี่ย เก่งมากลงเนินแล้
On the outside looking in,
ว ดูป่าข้างหน้าดิ
I really wasn't sure what I was getting. Between the highways, on the sea, waiting for something to get to
พวก ขนแต่ละทีนี่เยอะเหมือนกันนะ
I wasn't sure what I was hoping for, you see.
เฮ้ยวัยรุ่นเอาแฟนผมไปด้วย <laughs>
You act like gravity and you are close to me.
เดินทางปลอดภัย ครับ นี่มันส้มตูดฟองนี่หว่า มันไม่ถึง ไปอัดไป โอเค ค่อยๆไล่โป้งขวาไปเรื่อยๆจนหมดแล้วก็ค่อยชี้ซ้าย ส้มปั่นจักรยานเป็นแล้วโว้ย เฮ้ยซิ่งว่ะซิ่งว่ะ
กับข้าวไหมจ๊ะกับข้าว
กับข้าว